สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 13 เดือนตุลาคม 65 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูด7นะคะ เจาะเม็ดเดียว 74 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด7เจาะ 74 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ 13 เดือนตุลาคม 65 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด3นะคะ เจาะเม็ดเดียว 30 นะคะ หุ้นเยอรมันรูด3เจาะ 30 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ 13 เดือนตุลาคม 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูด0นะคะ เจาะเม็ดเดียว 01 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด0เจาะ 01 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ